ไปแรกเซจี้ขึ้นมาเลยจี้มาเลยดูสิว่าทีพันเพชรกับหนึ่งช่วยในการจะดีได้ไม่ได้ดีได้ไม่ได้รอดสบายไหมดีได้ดีได้ดีได้ไม่ได้เมื่อตัวนี้นี่เมื่อตัวนี้เทที่ได้ใส่ชนจี้เลยเว้ยยาโซจี้เลยเว้ยเพชรกับหนึ่งมึงหีให้รอดนะเว้ย
ไปแล้วเว้ยในนามของเรือเพชรน้ำหนึ่งอาชีวะ
เอาละครับเรามาดูเรือในเที่ยวที่3นะครับ
เที่ยวที่3ในประเภทเรือชายเล็กครับวันนี้ในรอบแรกเป็นการพบกันระหว่างในนามของเรือเพชรน้ำหนึ่งอาชีวะนาแกไอ้หนุ่มหน้ามดคน NEC วันนี้มาเจอเรือดีๆในนามของเทพเอ๋ยเทพทิชาหลายชนจากบ้านลงติ้วบ้านลงติ้วนำทีมมาโดยทีมงานผู้ใหญ่กองมณีเสนาคำวันนี้จะมาเจอกับทีมงานในนามของเพชรน้ำหนึ่งเจ้าแดนวีซีอาชีวะในนามของตามบ้านหนองสังในนามของบ้านหนองสังไม่รู้ว่าใครจะเป็นใครไม่รู้ใครจะเป็นงูใครจะเป็นกาใครจะเป็นว่าใครจะเป็นอะไรเพื่อหัวเรือและสองลำคู่ขี้สูสีกันออกมาแล้วจ้า
เอาละครับจะเป็นแบบนี้คู่นี้มันเอากระต่ายแน่นอนมองตามสายตาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงทีมงานเพชรน้ำหนึ่งก็ช่วยในการไปแรงชัยดีว่าถึงว่าล่องน้ำล่องน้ำเทที่ยาสายชนจากทีมงานบ้านดูติ้วดูสิว่าเที่ยวนี้จะมีรอบสามจะมีรอบสามเหมือนคู่ที่ผ่านมาเลยในเมื่อตอนนี้ล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินเทพที่ยาสายชนไม่เยอะไม่เยอะไม่ถอยไม่รู้ตัวว่าเป็นแล้วครับไม่เยอะไม่เยอะไม่โดนไม่ได้ไปแรงเซจี้ขึ้นมาเลยจี้มาเลยดูสิว่าทีมงานเพชรกับหนึ่งช่วยในการจะดีได้ไม่ได้ดีได้ไม่ได้รอดสบายไหมดีได้ดีได้ดีได้ไม่ได้เมื่อตอนนี้นี่เมื่อตัวนี้เทพที่ยาสายชนจี้เลยเว้ยยาสายชนจี้เลยเว้ยเพชรกับหนึ่งมึงหีให้รอดนะเว้ย
ไปแล้วเว้ยในนามของเรือเพชรน้ำหนึ่งอาชีวะนาแกหนูเรือลำอยู่นิดเราลำอยู่นิดทั้งสองลำต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครต่างฝ่ายต่างว่าต่างฝ่ายต่างเบียดต่างสุดต่างสีงานตัวกันตีตีกันไปกันออกมาไม่รู้กันใช่ไหมร้อยเป็นสุดท้ายว่าใครจะแซงใคร
แล้วว่าตกไปบ้านล่องน้ำมันใช้กันเปลี่ยนในเมื่อตอนนี้ในเมื่อเป็นเพชรน้ำหนึ่งนี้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 เพชรน้ำหนึ่ง ลิเกมา สุดยอดครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับพี่น้อง
คู่นี้ก็ต้อง ดู VAR ครับคู่นี้ครับพี่น้อง ดูตามสายตาตัดสินไม่ได้ครับ ต้องให้ทีมงาน VAR จาก FA ประเทศอังกฤษครับตัดสินครับพี่น้อง
ถ้าพายไปนี้ทุกคู่รับรองว่าไส้ขาดแน่นอนครับทีมภาค สุดยอดครับรับประกันความมัน
โอ้โหครับทีมงานเทพธิดาสายชนก็ไม่ยอมกันครับวันนี้
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผลการแข่งขัน เรือชายเล็กคู่ที่3ระหว่างเรือ เทพธิดาสายชน กับเรือเพชรน้ำหนึ่งอาชีวศึกษานาแก่ ผลการแข่งขันในเที่ยวที่สองผลปรากฏว่าเรือที่เข้าที่หนึ่งคือเรือ เพชรน้ำหนึ่งอาชีวศึกษานาแก่ เรือที่เข้าที่สองคือเรือเทพธิดาสายชน สรุปผลการแข่งขันเรือเพชรน้ำหนึ่งอาชีวศึกษานาแก่เข้ารอบ4ทีมไปทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ สำหรับเรือ เทพธิดาสายชนเจอกันใหม่ปีหน้าขอบคุณครับ